พลาซ่า เราก็หาอยู่ตั้งนานว่าตรงไหน
ขนมเยอะแยะเลย
อืมป๊าป๊ากินอะไร
เรากิน
อุ้ยมีบัวลอยด้วยอะ บัวลอยมือถือ อ๋อ เฮ้ยน่ากินนะ
วันนั้นป่า ไม่มีพี่ปอ
อืม
แต่สวิชนะ
เนี่ยน้องอยากได้อย่างเงี้ย
เอออยากนะ
ซื้อแบบดีๆไปเลยไม่ต้องมากังวลว่ากลัวจะ
ปลาสวยดีนะ
อืม
เพลงเพราะโอ้ยเหรอ กบ ไป
อืมกระเป๋าเก้าสิบบาทถูกมากนะ
สวยนะ
ถูกนะ
หนาดิ
อืม ถูกแล้วเนี่ย
ดูไหม
หืม ไม่ซื้อไปให้แม่บ้างเหรอ <laughs> สวยเนาะ นกฮูกน่ะ
ถั่วปากเป็ดที่
อุ้ยนี่พี่
นี่นะที่นี่ แต่ปากเป็ด นกฮูกน่ารัก
แบบเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะมาทั้งทีอะไรอย่างเงี้ย
มาเจอพี่กู้สักอันหนึ่ง
เออเนี่ยสวยเนี่ยเหมาะกับพี่กู้นะ
เออ เอออ่ะ มาเจอพี่กู้อันหนึ่ง
น่ะสวย
แบบว่าไม่ไม่มีของฝากเลยเงี้ย อ่าให้แม่หนึ่งพี่กู้อันหนึ่งมา สี สีเออนั่นแหละ
เอางี้เหรอ
เออนี่แหละ
อ่ะประมาณนี้กำลังดีใช่ไหมใหญ่กว่านี้ก็จะ
เออ แม่ก็สีน้ำเงินนี่แหละ
เหรอ
อ่าอันนั้นคือสี
อันนี้ป้ายออกเอาราคาเขาออก
เดี๋ยวเอาเอาของข้างในออกก่อน
อ๋อ
เราไปใช้ไหมใหญ่ๆดี
ฮะ
เราไม่ใช้ไหม ก็สีสวยดีอ่ะ น่ารักนกฮูกน่ารักเฮ้ยนี่นะ
นี่ไหมให้ให้แม่ ให้พี่กู้
เออ
ใหญ่
เออใหญ่ดีอ่ะ แล้วไหมแบบพกเป็นเซตเลยไงทั้งครอบครัวแล้วน่ารักดีนะอ่าซื้อให้มาไม่นี่ไอ้ข้างหลังข้างหลังสวย
นี่เหรอ
เออ
ไม่ต้องการความเปื้อน <laughs> ไม่ขาวไงไม่ต้องการความเปื้อน
เนี่ยสีดำสวยอุ๊ยข้างหลังลายก็สวย
ใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม นี่แบบนี้ไง
มีซิปด้วยเออดี
แกแบบนี้
โอเคอยู่นะ
เออใช่นี่แกไม่ได้เลยมาจู
เป็นเอกลักษณ์ไง
อืม
เออซื้อเป็นที่ระลึกบ้าง
เอออ่ะอ่ะ เที่ยวอันนี้เนาะ
เนี่ยชอบอันนี้
เขาดึงเลย
เออก็
มีลายอื่นไหม มีลายอื่นอีกไหมคะ
ข้างใน
ของข้างในมี ไหม
อืม
เดินพาเหรด เดี๋ยวนักอากาศโทรศัพท์แก
นี่ได้ของเขาเลยอันไหน
ฟ้าไหน
นี่สีน้ำเงินน้ำสีน้ำตาล
เดี๋ยวใส่ถุงให้
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเดินดูกัน
ได้ค่ะเลือก
ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวละร้อยค่ะ
ตอนเช้ามันต้องพูดดี วันนี้มาดู
เออนั่นแหละนั่นแหละ
สามร้อยสี่ร้อยค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สามใบร้อย ใช่ค่ะ ใช่
เออผมถามแบบหมู่บ้านหมู่บ้านกะเหรี่ยงนี่น้ำท่วมไหม
ไม่รู้นะหมู่บ้านกันเหลียนนี่อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เหรอ
แต่ไม่ไม่ใช่อยู่เขตที่ไม่ใช่อยู่อำเภอที่น้ำท่วม
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ทำ
ก็เหรอ
น้ำกลาง
อ๋อครับครับ
ค่ะ
พอแล้วนี่ก็ซื้อให้แม่แล้ว อืม เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วแม่ไม่ชอบ
ดูสิ กระเป๋า นะเอามาใช้เลย
ก็สวยอะ
อ๋อเหรอพอดีเลย น่ารัก
อืมมันแบบเป็นที่ระลึกไง ก็ไปหน่อย
ซื้อมาจากเชียงราย
ปกติก็ไม่ค่อยน้องไม่ค่อยสันทัดซื้ออยู่แล้ว
แต่มี ไม่มีของแบบ เออ
หมวก
มันมันตามดูสัมผัสนะปกติเจอของพวกนี้ก็ไม่ค่อยสนใจนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ผมชอบโง่
อ๋อตรงบขสพี่
เดี๋ยวพาก็น่านะ
ใช่น้องน้องจับดูก็แบบเออมันหนาไงตรงกระเป๋าอ่ะ ซื้ออะไรไปฝาก
นึกถึงเด็กดอย
อยู่ประดอยสวย นี่ไง
น่ารักนะ
อืม
กระเป๋าไป
เขาน้ำไม่ท่วมเพราะคนคนละที่กัน
อืมก็ดี
อืมเพราะว่าน้องน้องน้องอยากน้องอยากไปหมู่บ้านดอยไงว่าเป็นยังไงบ้าง เสื้อ อู้นั่นนกยุงนะสวย นกฮูกสีชมพูสีนั่นสวย
เออ เหลืออะไร
เดี๋ยวค่อยมาใหม่เผื่อซื้อให้แม่หนูชินหน่อย
ผมมามันก็ไม่ได้มาแล้วแหละเธอ
ฮะ
จะมันมันจะไม่มา ที่เก่าละมันจะไปที่ไหน
ไม่ไปตอนกลางคืนไง
อ๋อกำลังดูว่าอะไรสนใจ
ก็ แวะมาเล่น เดินเล่นเดินเที่ยวก็ได้ อ๋อนี่ไงเขาก็จะมีตรงนี้ด้วย
มันก็คือเอ่อถ้าป้าป้าเหรอเวลาเขาหนาวก็คือผ้าผ้าพันคอ
ตรงนั้นก็มี
ผ้าพันคอเชียงราย
ผ้าพันคอนะ
อ่า
อ๋อ เออถูถูมันก็ดังอ่ะ เอออ๋อเป็นอย่างนั้น
ไม่
เออ
ครับมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ารุ่น ตัวตัวนี้พิเศษ
นี่ไงที่ว่ากระดิ่ง กระดิ่งให้หมาแมวอ่ะ
หนักอ่ะ
กระเป๋าสวยนะ อืม
เออมายี่สิบบาท
ขอบคุณครับ
คุ้มมาก
เจ้าเหรอ
โอเคนะ
ใครขายอ่ะ
แล้วเรามาเลิกแล้ว
อันไหนสวย
ไอ้กระเป๋าสีแดง
จะเอาเหรอ
แล้วแต่ รู้สวยจังเลยสีเออแต่เขาไม่น้อยใจตายเลย
เอาแบบนี้เหรอ
เออน่ารักดี นี่แหละอันนี้เท่าไหร่ครับ
แบบนี้มันใบละเจ็ดสิบ
โอ้ไปเจ็ดสิบเชียว เจ็ดสิบก็
อันนี้ห้าสิบ
อืม ปรับมันเยอะที่
เอากี่ใบครับ
เจ็ดสิบเสื้อใหญ่ๆใช่ไหม
กี่ใบ
อันใหญ่ๆอะนะ
เออไม่ใช่
อันนี้ปืน เอากี่ใบ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีคน
จะดูได้
อือหือ จะสามารถร้อยห้าสิบได้ไหม
เอาไป
โอเค
เพราะว่าผมก็จะมันขายลำบากมันมาเพลงผมก็จะโล่เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างอื่นขายพวกตุ๊กๆ
อืมเนี่ย เนาะสามารถร้อยห้าสิบ
อืมก็
มีชมพ
ก็ให้แมู่จง แม่หนูชิน
เออ
กับ กับแม่วันทอง
อืมเออสีดำ พี่ผู้หญิงน่าจะชอบสีแดง โอเคนะไม่ต้องแล้วครับผม สแกนได้ไหมครับ
แล้วสแกน
อันละห้าสิบบาท
อืม เขาก็อยากโลโลเนี่ย
ไม่งั้นเธอก็เธอก็ไม่กล้าต่อ
ถัก เออเออไม่กล้า
ฉันต่อห้าสิบบาท อ่าดูกัน
ใส่ได้นะคะ
จ้า ดูก่อนครับ
เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ก็สวยนะพี่นะ
น่ารักดีอ่ะแต่ละหลานเขาโตกันหมดแล้ว <laughs> นะ
เนี่ยป๊าป๋าสวยนะเนี่ย
ซื้อเป็นข้อมือไปฝากก็ได้ค่ะ
อืม ไม่รู้แล้ว สวย
เป็นเชือกเทียนถักอันนี้ก็เป็นงานทำมือ อันนี้ก็ถักเองค่ะ
หืม
เองหมดเลย
หมอถักเองหมดเลย
เป็นเชือกเทียน เวลาใส่ก็ดึงขยายออกได้ค่ะ
มัน มันจะดำไหมอ่ะมันดำไหมสีขาว
ก็
อันนี้เคลือบไหมครับ
เป็นเคลือบเทียนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเคลือบเทียน
ไม่ไม่ค่อยดำ เป็นเชือกเทียนมาจากโรงงานค่ะ
เขาเคลือบเทียน เขาเคลือบเทียนพี่
ค่ะ ใส่อาบน้ำได้ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อเท้าเป็นข้อ
อ่ะลองเลือกซิ
เก้าแปด
ครับ ได้แล้วได้แล้วสวยไหมอ่ะเนี่ย
สวยสวยงานมือ handmade
พี่เขาทำเอง เขาถักเอง
ขอบคุณครับ
มาอุดหนุนบ่อยๆนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ว้าว
หรือว่าจะ
ป๊าป๊าจะไปเดินนู่นปะ เดินดูของกินไหมหรือว่าไม่ เอาไหม แต่ เอ่อน้องติดใจบัวลอยอ่ะ บัวลอยตรงนั้นอ่ะ
บัวลอยเค็มน่ะเหรอ
มันจะเค็มมันคงไม่อันนั้นมันเชียงใหม่เชียงรายคงไม่เค็มหรอกน้องป๊าป๊า เด็กเขามาประกวดแล้วนี่แหละเห็นมีมีคนหนึ่งเขาทักมาหาน้องเขาเป็นครู เขาทักมา โอ้ยข้าวโพดย่างพี่ข้าวโพดย่างยี่สิบบาทเอง
อืม ข้าวโพดจะกินอย่างไง
กินแล้ว
ปกติจะไม่กินข้าวโพด เนาะ มันไม่ค่อยชอบกินข้าวโพด
กินหมดแล้ว นี่คนเยอะมาก ไม่มีอะไรหรอกปะ ปะพอแล้ว
นั่งฟังเพลง
เออก็นั่งแบบชิวๆ กินไปชิวๆอู้แต่ถือว่าคนเยอะนะ ก็ถือว่าคนเยอะนะ
เออกับข้าว เออแต่ว่าไม่ไม่สนใจ
ไม่ที่น้องแบบคือแบบมันเป็นที่ระลึกแล้วแบบ
แล้วมันใช้ของง่าย
เออซื้อให้แม่หน่อยให้
แต่มันได้ใช้ได้จริงอ่ะ
แต่ถ้าถามว่าน่ารัก มันน่ารักมันคนละแบบ อันนี้จะแบบปีกกว้าง
คนมาคนแรก